สวัสดีค่ะสำหรับชาวกรกฎทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักรายเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ของผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหานะคะ ชาวกรกฎดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ หากหากใครทราบเวลาเกิดของตัวเองดูได้ เช็ค Google เลยว่าตัวเรานั้นเกิดลัคนาอะไร การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ จะเป็นการอ่านแบบ general reading อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อิน แล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูดวง อย่าให้ดวงดูเรานะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อ่ะ เรามาดูกันในชาวกรกฎเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นี้ชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ดวงความรักของชาวกรกฎ สิบถ้วย หนึ่งถ้วย สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ ราชินีถือถ้วย The Love Empress สี่ไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ ชาวกรกฎทำไมใจฟูขนาดนี้ล่ะเนี่ย อาจมีเกณฑ์โยกย้ายการแต่งงานการได้ย้ายมาอยู่ที่เดียวกันเกิดขึ้นด้วยนะ สำหรับชาว ชาวกรกฎ ในตัวของคุณเนี่ยที่ผ่านมาที่ผ่านมาคุณเองเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เจอความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายต่างรับรู้ความรู้สึกซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างที่จะอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจับต้องได้ มีการเพาะบ่มความรักความสัมพันธ์กันมาได้สักพักแล้ว มี มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะอืม ในตัวคุณเองกับเขาที่ผ่านมาก็มีแบบความสัมพันธ์เนี่ยมันมันดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นโอเคมีการปรับตัวปรับความเข้าใจกันมีความรักที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ต่างคนต่างที่มาต่างคนต่างครอบครัวต่างคนต่างนิสัยแต่พวกคุณก็ดูมีความเข้ากันได้อยู่นะในบางคนนะคะดวงของปันเนี่ยดวงความรักจะเหมาะกับคนที่มีคนที่มีคู่กรณีคนที่มีคนคุยคนที่มีคนคุยดิวด้วยอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณเองมีโอกาสที่จะได้รับรู้ความรู้สึกของเขาหากคุณความสัมพันธ์กันไม่ค่อยที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่ คุณจะได้รับโอกาสหรือได้รับ ความรู้สึกที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเกณฑ์เริ่มต้นความสัมพันธ์เกิดขึ้นมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์แต่งงานมีการมีเกณฑ์มีบุตรด้วยซ้ำนะ คุณผ่านเรื่องราวการปรับตัวการปรับความเข้าใจการปรับทดลองสมดุลให้มันอยู่ให้มันปะดำเนินไปได้ด้วยดีให้ความสัมพันธ์มันอยู่ตรงกลาง รักแบบไหนถึงพอดีคุณพยายาม balance คุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างจัดสรรเวลาในตัวของเขาเองก็พยายามที่จะจัดสรรเวลามีเวลาให้คุณมีเวลาให้กับส่วนตัวเขามีเวลาให้กับการทำงานเขานะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ความอบอุ่นมันเกิดขึ้นการดูแลการใกล้ชิดซึ่งกันและกันมันเกิดขึ้นในบางครั้งเนี่ยโอเค The Empress คุณเป็นคนที่มี คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆบางครั้ง The Empress คนคนนี้เขาเห็นคุณเป็นจักรพรรดิราณี ไม่ใช่แค่เป็นเจ้าหญิงของเขาแต่จักรพรรดิราณีเกิดจากอะไรเกิดจากคุณเห็นคุณค่าในตัวเองทำการทำนายปันเนี่ยมันดีมากเลยนะชาวกรกฎดีกว่าทุกก่อนหน้าอีกทุกราศีที่เปิดมาเลย คนของคุณจะเห็นคุณค่าของคุณเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง อีกทั้ง ความใจดีความอ่อนโยนที่คุณมีแก่เขายืนเฉยๆเขาก็รักโอเคใช่แต่ไอ้ยืนเฉยๆของคุณคือการที่เราก็อย่าลืมพัฒนาคุณค่า หรือเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองด้วยรวมทั้งการใส่ใจการ อ่อนโยนให้เขาได้แสดงความเป็นผู้นำผู้นำขึ้นมาบ้างในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันโอเคนะ การใช้แรงศรัทธาคุณจะมีช่วงเวลาดีๆช่วงเวลาใกล้ชิดที่จะอยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาแห่งความแนบแน่น ถ้ายังคลุมเครือกันอยู่มีเกณฑ์ที่จะชัดเจน ถ้ายังถ้าชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะเป็นสามีภรรยา ถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วมีโอกาสที่จะมีลูก ให้ลดความดื้อความดื้อรั้นความอีโก้ความคิดของตัวเองเป็นหลักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความรักมันสมดุลการเข้าอกเข้าใจกัน การทดลองปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนที่ตัวใครก็ไม่ได้ ก็ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อน มีอะไรขอให้คุยด้วยความประนีประนอม อย่ายึดความคิดของคนใดคนหนึ่งเป็นหลัก เพราะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อ่า สิบถ้วย มันเป็นช่วงเวลา มันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น มันเป็นช่วงเวลาที่อยู่ใกล้กัน มันเป็นช่วงเวลาที่ คุณทั้งสองคนผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหมดแล้ว ความสุขสมหวัง ความสมบูรณ์ในอารมณ์ ความเข้ากันได้ ความกลมเกลียวเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เขานะคะ อ่า มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแบบสุดๆไปเลยอ่ะ คุณสองคนอยู่ด้วยกัน คุณลองสังเกตตัวเองบ้างไหมว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันมีแต่ความอบอุ่น มันมีแต่ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ มองตาก็รู้ใจอ่ะ มีความสุขทางใจเกิดขึ้น คุณโชคดีมากเลยนะ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของคุณชาวกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขามีความรักที่เต็มเปี่ยม มีอารมณ์ที่ดีงาม มีความพึงพอใจ มีความสุขท่ามกลางความรักรอบล้อมตัวคุณกับเขา ในอดีตอาจจะมีความทุกข์หรือโลนลี่หรือเศร้าหรือเศร้าหรือโสดหรือเงียบเหงา แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวกรกฎจังหวะช่วงนี้หมายถึงความสมหวังความสุขที่มันคือสุขจริงๆอ่ะ สุขแบบความสมองสดใส energy สดใส สุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เอ่อ มันเป็นอะไรที่ครบถ้วนอ่ะ คุณกับเขาอ่ะ หนึ่งถ้วย โอเค แต่ว่าเขาจะหยิบยื่น ความรู้สึกที่มี ให้กับคุณ ตรงความสุขตรงเนี้ย ให้สังเกตหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยมันเป็นอะไรที่ล้นใจมากๆเวลามีความสุข แต่ให้ระวังเวลาในช่วงเขาไม่ว่าง เพราะเราเอาความสุข เราเองต้อง balance ความสุขของตัวเรานะ เราต้องมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อน ความสุขให้ได้ด้วยเองทำยังไง ตรงเนี้ยเราต้องปรับมาคิดแล้ว ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนที่มีความสุข ถูกไหมคะ หาอะไรทำที่มันมีความสุข การดูหนังตลก การดูคลิปตลกให้เราสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ นะ มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องกอบโกยในเรื่องของความรักใน ในเดือน อ่า ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยของชาวกรกฎนะ คุณจะได้รับสัญญาณบางอย่างที่ว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณในใจเขา มันมีการเริ่มต้นน่ะ การเริ่มต้นการที่แบบว่ารักกันเหมือนครั้งแรกที่เจอ รักกันแบบที่โรแมนติก ไอโรแมนติกของเขาก็อยู่ในคู่ของแต่ละคนด้วยว่านิสัยพื้นฐานเขาเป็นยังไงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย คือคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วย นะ ในเดือน อ่า กุมภาพันธ์นี้ชาวกรกฎคุณเป็นอะไรที่ช่วงที่ชาวใจฟูมากๆ การถ้าเกิด เขาเองเขาก็ยอมให้คุณเข้าไปในโลกของเขา คุณเองคุณก็ต้องให้เขาเข้าไปในโลกของคุณด้วย การที่หนึ่งเข้าไปในโลกของเขาคือเราดูไปเลยว่า เอ๊ะ เขาชอบทำอะไรบ้าง เขามีกิจกรรมอดิเรก ดูหนังฟังเพลงอะไร ลองไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา เจ็ดเหรียญ การใจเย็น การใจเย็นกับเขาให้เขาได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำขึ้นมาบ้าง ความออดอ้อน ความอ่อนโยนของคุณเนี่ย ความออดอ้อนอ่ะ ออดอ้อน นิสัยจริตจัดก้านอ่ะ นำมาให้เป็น นั่นคือสิ่งที่ เอา เอาอย่างนี้ นึกออกใช่ไหมคะ จะพูดยังไงดี เสน่ห์ทั้งนอกบ้าน แล้วก็เสน่ห์ทั้งในบ้านนะ ให้มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่ามัดใจคุณกับเขาให้อยู่หมัด คนของคุณจากที่ปันดูแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเหตุผลนะ เขาจะไม่ชอบการใช้อารมณ์ให้ระวังในความอารมณ์หัวร้อนของเราบ้างนะคะ ความสุขเนี่ยจะเข้ามาทดแทนความทุกข์ ความเบื่อ ความเหนื่อยหน่าย เขาพร้อมที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณนะ มีคนบาง บางคู่มีเกณฑ์วางแผนที่จะได้ใช้อนาคตวาง วางแผนอนาคต ร่วมกันด้วยอ่ะ เอ่อ แปดเหรียญเขาจะทำยังไงกับคุณอีก แปดเหรียญมันเป็นอะไรที่สม่ำเสมอ เป็นอะไรที่ทำซ้ำๆเดิมๆ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาเองเขาก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น <coughs> เหมือนการเรียนรู้ การปรับชีวิต การปรับนิสัยใจคอกันน่ะ ให้มันเป็นจังหวะที่ดีขึ้นนะคะ เอ่อ ขอให้คุณฝึกนิสัยที่น่ารักของคุณในขณะเนี้ยให้เป็นต้องตาและต้องใจของคนรักมากขึ้นในด้านความรักเนี่ย โอเคไหม การใส่ใจต่อหน้าที่ของตัวเอง มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง เคย เคยเห็นไหม เราเคยเห็นผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอม นั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงาน ที่เขาก็พยายามจัดสรรหรือทำอาหารดูมันมีเสน่ห์ใช่ปะ คุณคีปลุกตรงนี้ไว้ เพราะเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่คุณมัดใจ ขอหาของคุณกับเขามาดูกันว่าพระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอม เป้าหมายในชีวิตนะ การเดินทางเนี่ย energy ของความสดใส energy ของความสุข energy ของเสียงหัวเราะเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาน่ะอยากได้จากคุณนะ อย่าลืมมีความรักแล้วอย่าลืมเป้าหมายในชีวิต อย่าลืม passion ของตัวเองนะคะ เขาเนี่ยแล้วในแล้วการในมุ่งมั่นการขับเคลื่อนตัวเองไปสู่เป้าหมายในชีวิตอย่าลืมเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะของคุณรอยยิ้มของคุณเป็นสิ่งที่เขาอยากได้จากคุณ ไพ่พระพิฆเนศโอเค คนเราต่างคนต่างที่มาต่างคนต่าง มีข้อเสียทั้งนั้นค่ะ คนทุกคนไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปมองในข้อเสียของเขาให้มาก นึกออกไหม คนผิดกับคนถูกอยู่ร่วมกันไม่ได้นะ คนถูกกับคนผิดอยู่ร่วมกันไม่ได้ตามหลักของความเป็นจริง ฉะนั้นแล้วหนทางที่จะทำให้ครอบให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสุขได้คือการยอมรับในข้อเสียของเขาเปลี่ยนมุมมองบ้าง บางครั้งเราก็ต้องเปิดโลก บางครั้งเราก็ต้องมีกิจกรรมงานอดิเรกอย่าเอาตัวเองไปผูกมัดติดไว้ที่เขาคนเดียวนะคะคบกับใครแล้วมีความรักแล้วจะต้องอย่าทำให้ตัวเองมีทัศนคติด้านลบเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แต่จงทำให้ตัวเองได้มุมมองใหม่ๆจากความรักพัฒนาความรักให้ดีขึ้น เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะสำหรับชาวกรกฎของคุณเป็นทีมที่เป็นไม่ใช่ทีมสิเราราศีเนาะเป็นราศีที่ใจฟูมากเลยนะเนี่ยอ่ะมาดูเลยลูกเต๋าอยากที่จะบอกอะไรกับชาวกรกฎบ้างนี่ไงไม่มีอะไรถูกอะไรผิดทุกอย่างถูกหมดแหละการรักษาความสัมพันธ์ การรักษาความสัมพันธ์ยอมรับในข้อเสียเนี่ยลูกเต๋าเหมือนอย่างที่ปันบอกไปเลย การยอมรับในข้อเสียของกันและกัน ไม่ต้องหาว่าใครถูกใครผิด บางครั้งเราก็ผิด เราก็แต่เรายังบอกว่าเราถูกเลยถูกปะอ่ะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย